สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ถึงสถานที่แล้ว ขุดสระด้านหลังครับ อ่ะ ลงมาแซมวิ่ง วันนี้พาแซมออกงานอย่างเดียวครับ โอ้ย บูชแตกหมดเลยเว้ย ต้องเปลี่ยนละ ต้องเปลี่ยนละ <laughs> ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเสียเวลาในการทำงาน อ่ะ เดี๋ยวอัดจาระบีกันครับ เมื่อยปะแซม
ยังบ่ได้เฮ็ดงานเลย
เอาจากแล้วเนาะ ถามกันแล้วเนาะ นี่แหละ การทำงานต้องเหนื่อยบ้างแหละ
เพิ่งมาทำเนี่ย
เออ
ทำเนี่ย
เออ อันนี้ให้แซมขุดเลยอะ บ่อแรกของแซมวิ่ง โอเคปะ ขุดเป็นปะ โอ้ มันปินแล้วนี่ ปินเยอะอยู่ ประสบการณ์เขาบอกว่าไม่มีสอน
อยากได้ต้องหาเอง อยากได้ต้องหาเอง
อยากได้ต้องหาเองครับประสบการณ์ หรือว่าต้องมีคนสอน
ต้องมีบ้าง
มีบ้างปะ อ๋อโอ้โอ้ปีนออกเยอะแต่ว่า เรียบร้อย อย่างน่าเลยพี่ ลงมาคุยกับลูกพี่กัน <laughs> เปลี่ยนแล้วครับ จันมิมเขาจัด จันมิมประเดิมดูก่อน ให้ดูเป็นแบบอย่างกัน นี่มันต้องอย่างนี้แซมจิ้มปุ๊บบิดได้เลยอ่ะ วันนี้มาขุดสระครับ ดูสระเขานะเป็นบ่อหรือเป็นสระไม่รู้ ใช้เวลาไม่นานครับประมาณถ้าคน เก่งๆก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง ไม่ลึก เอาไว้เลี้ยงกบ โอ้ อ๋อแข็งอยู่แข็งอยู่ใช้ได้ใช้ได้ คนขับ ไม่ว่างเลยครับ แซมวิ่งกับ จานมิมเขาก็เลยจัด โอ้แข็งอยู่ อ้าวล้มไป ต้นเนี้ย โอ้ดินสวยมากเลยอ่ะ ดินโคตรสวย จัดไปจานมิม จานมิมนี่ประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ แต่วางมือแล้วครับ หันมาเปลี่ยนอาชีพบ้าง หางานครับ จะได้เยอะกว่าคนขับ กดดู กดดู พอได้ไหมล่ะพี่ พอลงได้ไหม เกี่ยวข้าวเสร็จก็น่าจะมีงานนะ น่าจะ ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวครับ เขาไม่มีเวลามาดูในการ เทดินหรอก ก็ต้องรอให้เกี่ยวข้าวเสร็จครับ รถดินเขาก็จะเริ่มวิ่งในโซนภาคอีสานกันครับ แต่เจ้าอื่นก็น่าจะลงกันหมดแล้วแหละ แต่เรารอโอกาสก่อน <laughs> ยังไม่มีงานครับ ใครมีงานก็ ติดต่อกับเราได้ครับ 0852192795 ครับ ราคามาตรฐาน สากลครับ หรือบ่อมันจะเป็นยังไงนะ ขุดแนวไหนไปยังไงยังไม่รู้เลย มันเล็กนิดเดียว แต่แบบนี้ต้องเป็นคูโบต้าแล้วแหละ